สำหรับคลิปนี้ช่างศักดิ์ก็จะพาเพื่อนๆทุกคนนะครับมาดูงานแก้ดัดแชสซีอีก1คันนะครับซึ่งเป็นไททันนะครับคันนี้ก็เคยเกิดอุบัติเหตุหนักมาแล้วนะครับก็เดี๋ยวมาดูรูปที่ลูกค้าส่งมาให้ช่างศักดิ์นะครับก่อนอื่นก็ต้อง ขอนะครับอนุญาตนะครับเจ้าของรถก่อนนะครับเพราะว่าเจ้าของรถอนุญาตช่างศักดิ์แล้วนะครับให้ทำการถ่ายคลิปให้ดูได้นะครับคันนี้ก็เป็นนะครับตอนที่เกิดอุบัติเหตุนะครับรถคันนี้ก็เปลี่ยนหัวมาใหม่เรียบร้อยแล้วก็เปลี่ยนหัวเก๋งเรียบร้อยนะครับแต่แชสซีเนี่ยนะครับด้านหลังมันไม่ปกตินะครับก็คือนะครับ ในส่วนของตัวรถเนี่ยนะครับลูกค้าแจ้งช่างศักดิ์มาว่าเอารถเข้าไปตั้งศูนย์แล้ว นะครับแล้วก็ การปรับสูงต่ำนะครับของโช้คด้านหน้าเนี่ยนะครับมันปรับไม่เท่ากันเพราะว่าโช้คของลูกค้าเนี่ยมันเป็นโช้คปรับสตัดนะครับทีนี้พอไปตั้งศูนย์แล้วนะครับตั้งศูนย์ได้แต่รถเนี่ยมันอยู่ในลักษณะที่สูงต่ำก็คือมันบิดตัวนั่นเอง นะครับเดี๋ยวมายกดูเลยนะครับว่าความเสียหายจะมีตรงไหนบ้าง นะครับก็ ในส่วนของ แชสซีนะครับช่างศักดิ์ก็เช็คดูแล้วนะครับในส่วนของความเสียหายนี่นะครับอยู่ระหว่างช่วง กึ่งกลางจนไปถึงด้านท้ายนะครับด้านท้ายนี่มีการคว้านรูกระบะแล้วก็แชสซีฝั่งหลังขวาเนี่ยนะครับมี รอยดัดนะครับรอยดัดแบบ งัดนะครับดัดแบบงัด ไม่ใช่เป็นการดัดแบบ ก็คือดัดแล้วมันฝืนธรรมชาตินะครับมันฝืนธรรมชาติก็คือเหล็กมันไม่มีทิศทางไปนะครับเพราะว่ารถคันนี้นะครับน้ำหนักของแชสซีที่มันหักลงเนี่ยมันจะอยู่ช่วง หน้าล้อหลังนะครับทีนี้พอเปลี่ยนหัวเก๋งใหม่แล้วก็นำกระบะเข้าเนี่ยนะครับตัวกระบะกับหัวเก๋งเนี่ยตรงกลางเนี่ยมันจะ ทิ่มเข้าหากันเสร็จแล้วน่าจะช่างเขาน่าจะงัดด้านท้ายลงแล้วก็ใช้แม่แรงขึ้นตรง ในส่วนของ แชสซีทีนี้ก็ทำให้นะครับแชสซีมีความบุบความเสียหายนะครับแล้วก็มุมทะแยงก็เพี้ยนแล้วก็แชสซีบิดนะครับเดี๋ยวนะครับช่างศักดิ์ก็จะรื้อออกหมดก่อนนะครับเนี่ยตอนนี้ก็คือรื้อถอดอุปกรณ์ออกหมดก่อนที่จะทำการดัดนะครับแล้วก็เอาแชสซีคันนี้นะครับเอาแชสซี ไททันตัวนี้นะครับไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยเข้ามาท่านดัด แล้วค่อยเข้ามาแท่นดัดอีกทีนึงนะครับเดี๋ยว งานดัดแชสซีนะครับ ของคลิปคันนี้เดี๋ยวช่างศักดิ์จะลงไว้อีกคลิปหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาถ่ายเบื้องต้นให้กับเพื่อนๆทุกคนได้ดูเพราะว่ามันมีงานดัดแชสซีอยู่2คันนะครับมีไททันคันนี้แล้วก็ Isuzu D-Max นะครับ2022 อีก1คันนะครับเป็นตัวเตี้ยแคปนะครับตอนนี้ ช่างศักดิ์กำลังไล่ยกหัวนะครับเดี๋ยวก็ จะพาเพื่อนๆทุกคนนะครับมาดู Isuzu D-Max คันนี้ก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวดัดไททันเสร็จก็จะดัดแชสซี D-Max คันนี้ต่อเลยนะครับนี่คันนี้ก็เบื้องต้นนะครับรถเนี่ยนะครับชนนะครับแล้วก็ฟาดตัวกระบะแล้วก็ช่วงล่างนะครับตามสภาพที่เห็นเลยนะครับก็ถือว่าเยอะนะครับความเสียหายก็เยอะเหมือนกันหนึ่งนะครับ Isuzu รุ่นนี้นะครับแชสซีของเขา นะครับจะ ยุบตัว ได้ง่ายนะครับก็คือ ไม่ว่าจะเป็นหูกระบะไม่ว่าจะเป็นคานต่างๆนะครับรถคันนี้บิดไปทั้งคันนะครับช่วงล่าง เพลา นะครับช่วงล่างเฟืองท้ายล้อแม็กนะครับเพลากลางนะครับทุกอย่างเสียหายหมดนะครับให้เพื่อนๆทุกคนสังเกตดูนะครับคันนี้โดนตบทางด้านหลังซ้ายแล้วก็ หลังขวา นะครับในส่วนของกระบะเนี่ยช่างศักดิ์ยกออกแล้วนะครับตรงนี้ก็เป็นรอยนะครับล้อแม็กเข้าไปกระแทกนะครับทำให้แชสซีบิดแหนบขาดทุกอย่างด้านล่างนะครับสายเบรกแป๊บน้ำมันเบรก นะครับยางล้อแม็กแตกนะครับเพลาเบี้ยวเพลาคดนะครับอันนี้เพลาช่วงล่างก็จะต้องเปลี่ยนใหม่นะครับหลังจากที่ เอารถเข้ามาเอารถเข้ามาห้อยแล้วนะครับช่างศักดิ์ก็จะยกดูด้านล่างเพื่อที่จะถอด นะครับในน็อตยึดหัวเก๋งน็อตยึดหัวเก๋งของ D-Max ตัวนี้นะครับจะเป็นน็อตเบอร์ 19 เกลียวหยาบน็อตเนี่ยเบี้ยวผิดรูปหมดเลยนะครับตั้งแต่ไล่มาเลยตั้งแต่ด้านหน้าตรงกลาง นะครับแล้วก็ด้านท้ายนะครับแชสซีท่อนกลางของเขานี่ใหญ่มากนะครับสำหรับ Isuzu ตัวนี้นะครับแต่มันจะอ่อนไหวในเรื่องของคานนะครับคานขวางบริเวณแชสซีของ D-Max ตัวนี้นะครับเขาจะไม่ทำใหญ่เขาจะทำเล็กแล้วก็ใช้เหล็กที่บางนะครับเพื่อที่จะซับแรงกระแทกนะครับแน่นอนนะครับ Isuzu ของเขา รุ่นนี้นะครับตัว 2020 เนี่ยตั้งแต่ซ่อมมาเนี่ยนะครับช่างศักดิ์เชื่อได้เลยว่า Isuzu เนี่ยนะครับ เน้นการยุบตัวในห้องโดยสารแชสซีช่วงล่างต่างๆนะครับเขาจะเน้นไปทางการความปลอดภัยของผู้โดยสารนะครับก็คือชนนะครับ การชนเข้าไปเนี่ยนะครับก็จะเน้นการยุบตัวเป็นส่วนมากก็คือนะครับในเหล็กของเขาเนี่ยนะครับจะทำให้การยุบตัวเนี่ยได้ดีมากที่สุดนะครับตัวนี้ก็จะเป็นช่วงล่างคานตรงนี้นะครับที่มีรูปแม่แรงอยู่นะครับห้ามใช้แม่แรงไปขึ้นเด็ดขาดนะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆทุกคนใช้แม่แรงไอ้เข้นะครับเข้าไปขึ้นคานตัวนี้นะครับ มีสิทธิ์ได้เปลี่ยนใหม่แน่นอนเพราะว่าคาน ใต้เครื่องตัวนี้บางมากนะครับบางจริงๆนะครับช่างศักดิ์บอกได้เลยว่าคานใต้เครื่องตัวนี้บางจริงๆรับน้ำหนักไม่ได้เยอะนะครับ ก็ ช่างศักดิ์ก็เตือนเพื่อนๆนะครับอย่าเอาแม่แรงไปขึ้นนะครับเห็นไหมครับช่วงล่างก็ความเสียหายก็เยอะพอสมควรนะครับเยอะพอสมควรนะครับนี่บริเวณตรงนี้ก็น่าจะไปถูกับฟุตบาทหรือเปล่า นะครับก็เดี๋ยวจะยก หัวออกก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็รื้อถอดอุปกรณ์ภายในด้านหน้าเครื่องออกหมดเรียบร้อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหม้อน้ำแผงแอร์อินเตอร์คูลเลอร์นะครับ ก็คือด้านหน้าในห้องเครื่องเนี่ยไม่ได้รับความเสียหายนะครับ แต่น้ำหนักของการชนเนี่ยแรงกระแทกน้ำหนักมันกระจายมาถึงด้านหน้าเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวแชสซีเองมุมทะแยงเพี้ยนบิดเบี้ยว แล้วก็ในส่วนของ body ตัวหัวเก๋งเองนะครับ แป้นยึดหัวเก๋งนะครับ มันก็บิดเบี้ยวผิดรูปน็อตก็บิดเบี้ยวผิดรูปเหมือนกันนะครับจำเป็นที่จะต้องยกหัวเก๋งออกนะครับ ขนาดยางแท่นเกียร์ก็ยัง ยางแท่นเกียร์เนี่ยก็ยังบิดเบี้ยวผิดรูปเลยนะครับ ก็คือแรงนะครับของน้ำหนักในการชนของ Isuzu เนี่ยนะครับ มันจะกระจาย นะครับ ก็คือกระจายได้ดีมากนะครับ แต่ความเสียหายมันก็จะ เพิ่มมากขึ้นนะครับ บางท่านอาจจะมองว่าด้านหน้าไม่เป็นอะไรเลยนะครับ ชนแค่ด้านท้ายเนี่ยทำไม ด้านหน้ามีน็อตเบี้ยว มีลูกยางเบี้ยว มียางแท่นเกียร์ ยางแท่นเครื่องบิดเบี้ยวนะครับ ก็คือเกิดจาก การกระแทกแล้วก็ น้ำหนักของการชนนะครับ การกระจายของน้ำหนักในการชนเนี่ยนะครับ มันกระจายออกไปเยอะนะครับ มันก็ ดีสำหรับผู้โดยสารนะครับทำให้ เขาเรียกว่าอะไรทำให้ ผู้โดยสารนะครับปลอดภัยยิ่งขึ้น นะครับ แต่ตัวรถเนี่ยมันจะเสียหายเยอะนะครับสำหรับ Isuzu ตัวนี้นะครับ ก็เคยทำมาหลายคันแล้วนะครับ หลังจาก Isuzu 2020 เปิดตัวมานี่นะครับ ในส่วนของตัวเหล็กของเขาเนี่ยนะครับช่างศักดิ์บอกได้เลยว่าเขาจะใช้เป็นเหล็กสปริงส่วนมากเลยนะครับ บางนะครับ แต่เน้นเป็นเหล็กสปริงนะครับ เพื่อนๆทุกคนน่าจะเข้าใจเพราะว่าเหล็กสปริงก็คือเหล็กที่สามารถที่จะให้ ความยืดหยุ่นในตัวของเขาได้ นะครับ น่าจะได้ดีเลยแหละนะครับ แต่ความเสียหายมันก็เยอะเหมือนกันนะครับสำหรับการยืดหยุ่นของเหล็กสปริงเวลารถที่ชนแล้วก็เกิดอุบัติเหตุนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่างศักดิ์ด้วย สวัสดีครับ